สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าเริ่มต้นและดำเนินในความเชื่อนะครับ เริ่มต้นและดำเนินในความเชื่อครั้งนี้อยู่ในมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 23 ถึง 26 เป็นเหตุการณ์ที่ สาวกลงเรือไปและเกิดพายุพัดนะครับ สาวกก็ตะโกนร้องให้พระเยซูได้โปรดมาช่วยเขาบอกว่าขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิดเพราะว่าเรือกำลังจมแล้ว ข้อ 26 เป็นไฮไลท์ที่เป็นคำของพระเจ้าที่มาถึงเขา พระเยซูตรัสว่าไฉนจึงขลาดนักช่างมีศรัทธาน้อยจริงๆ และดังนั้นพระเยซูก็ระงับทำให้พายุและคลื่นก็สงบลงเพื่อพวกเขานะครับ เรารู้ว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนเนี่ยมันเป็นชีวิตที่เริ่มต้นด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา แต่ในความเชื่อนั้นไม่ได้ใช้ครั้งเดียวเมื่อเชื่อนะครับ แต่เป็นเส้นทางของเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตในความเชื่อตลอดทั้งชีวิตของเรานั่นเอง พระธรรมฮีบรูบทที่ข้อ11บทที่ 11 ข้อ 6 บอกว่า แต่ถ้าท่านไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้ามิได้เลยนะครับ เพราะว่าผู้ที่เข้ามาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่า พระเจ้าทรงพระชนดำรงอยู่และพระองค์จะทรงประทานบำเหน็จให้กับทุกคนที่แสวงหาพระองค์นะครับ ผู้เชื่อใหม่เนี่ยเวลาเขาติดตามพระเจ้าที่ยังไม่เข้าใจพระเจ้ามากนักเนี่ยแน่นอนทีเดียวเมื่อเจอสถานการณ์เนี่ยเขามักจะมองที่ปัญหามากกว่ามองที่พระเจ้า แต่ว่าเมื่อเขาใช้เวลากับ พระวจนะมากขึ้น รู้จักพระเจ้ามากขึ้น เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น ความมั่นใจของเขาก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นก็เหมือนกับเรานั่นแหละนะครับ เราก็จะเรียนรู้ว่าอะไรเป็นที่พอพระทัยต่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เมื่อเจอสถานการณ์เราก็สามารถใช้พระคำของพระเจ้าที่ให้กับเรานั้น ในการอธิษฐานได้คมชัดมากยิ่งขึ้น เพื่อจะสามารถระงับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเราได้ หนทางที่เราใช้ความเชื่อในสถานการณ์ใด ๆ ไม่ว่าจะดูดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องใช้ความเชื่อออกไปครับ เชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นจะเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่สามารถอวยพระพรหรือว่าช่วยเหลือเราได้ จากเหตุการณ์มัทธิวบทที่ 28 ที่บทที่ 8 นี้นะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่สาวกเองก็ร้องทูลต่อพระเยซูคริสต์เพื่อขอความช่วยเหลือ เราก็สามารถเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้กับชีวิตของเราได้ว่าเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ เรามีความรู้สึกสิ้นหวัง ซึ่งไม่มีทางออกที่จะช่วยเหลือตัวเองให้หลุดพ้นได้เนี่ย ถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ที่พูดกับเขาในตอนนี้ก็สามารถมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้ด้วยว่าทำไมเราถึงขาดความเชื่อหรือความเชื่อทางในของเราน้อยจังนะครับ เราทุกคนเนี่ยปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ความเป็นไปได้ยากอันเนื่องมาจากว่าโลกนี้ยังอยู่ภายใต้การปกคลุมของมารร้าย ที่พยายามทำลายมนุษย์ จึงเกิดปัญหามากมายเกิดขึ้น จนมีผลต่อชีวิตของเราด้วย ทางสว่างสำหรับชีวิตคริสเตียนครับก็คือว่าพระวจนะของพระเจ้าทำให้เรามีชีวิตที่เข้มแข็งขึ้นเมื่อเรายึดพระวจนะของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าจะสามารถทำให้เรามีชัยชนะต่อทุกๆปัญหาได้ เพราะพระวจนะที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า เป็นฤทธิเดชของพระเจ้า เป็นฤทธิเดชเพราะว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพเหนือทุกๆปัญหานั่นเอง แต่ที่สำคัญก็คือว่าทุกครั้งในการที่เรารู้จักพระวจนะเราจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์กับพระเจ้าก็เหมือนกับสาวกครั้งนี้ด้วยที่เขามีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์โดยการร้องทูลต่อพระองค์และพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือเขา เราก็จะสามารถถ้าเรามีประสบการณ์แบบนี้ในการที่รู้ว่าเมื่อเราร้องทูลมีประสบการณ์กับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เราจะสามารถวางใจพระเจ้าในช่วงเวลาร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้และเราจะรู้ว่าการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าคือการดำเนินแต่ละวันนี้ด้วยความเชื่อทุกๆวันนั่นเองจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องครับในโรมบทที่1ข้อ16ถึง17บอกว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าสำแดงออกโดยเริ่มต้นด้วยความเชื่อและสุดท้ายก็โดยความเชื่อตามพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนชอบธรรมหรือผู้ที่เชื่อเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อหนุนน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับว่า เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในทุกๆสถานการณ์ได้ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะดีหรือไม่ดีเราก็ถ้อยคำของพระเจ้าปลดปล่อยออกไปและเราจะเห็นพระพรผ่านถ้อยคำที่วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเราที่ห่วงใยเราเสมอนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับเริ่มต้นด้วยความเชื่อและสุดท้ายก็ความเชื่อครับสวัสดีครับ